อายุ 40 กว่าแล้วค่ะ หลังจากมีน้องเนี่ยฮอร์โมนในร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ ที่สำคัญนะตกขาวเริ่มมาค่ะ แล้วบางที มันคันมากแล้วก็มีกลิ่นแรง แล้วบางทีก็มีสีเขียว สีน้ำตาลเข้มทำให้เราห่วงแล้วก็กังวล ไม่ว่าจะไปข้างนอกหรือว่าพบปะเพื่อนฝูงไปทำงาน รู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็กังวลไปหมด จนได้ไปปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็บอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆอย่างเงี้ยอาจจะเป็นช็อกโกแลตซีสต์ได้ แล้วเราก็ยิ่งเครียดไปใหญ่ว่าร่างกายของเราต่อไปจะเป็นยังไง แล้วก็อาจจะลามไปถึงเป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะ พอมาเจอคลาร่าจีกล่องสีม่วงอะค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะ รู้สึกว่าชีวิตอะมั่นใจขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าตกขาวที่เคยเป็นมูกเขียวๆน้ำตาลเข้มเนี่ย มันค่อยๆเปลี่ยนสีค่ะ ค่อยๆเปลี่ยนสีแล้วก็กลายเป็นไม่มีเลยอะค่ะ แล้วเรารู้สึกมั่นใจ เพราะว่าช่องคลอดของเราเนี่ยก็รู้สึกว่ามันกระชับแล้วก็ มีน้ำหล่อลื่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอะไม่แห้งอีกต่อไปเลยค่ะ และที่สำคัญเรื่องผิวพรรณของเราเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ จากที่เคยมีริ้วรอยฝ้าค่ะ มันค่อยๆเลือนหายไป กลายเป็นผิวพรรณผ่องใสแล้วก็ไปไหนมั่นใจเต็มที่เลยล่ะค่ะ